ฟังด่วนๆครับ บ่ายนี้ชายแดนเราลุกเป็นไฟ ทหารไทยสองนายบาดเจ็บ เพราะฝ่ายโน้นเปิดฉากยิงก่อน ตอนนี้ 4 จังหวัดตามแนวชายแดนต้องเร่งอพยพกันจ้าละหวั่น มันเกิดอะไรขึ้น ใครเริ่มก่อน สรุปให้ฟังแบบไม่กักที่นี่เลย คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันเดือดจริงๆ บ่ายวันนี้ที่แนวชายแดน โดยเฉพาะที่ภูผาเหล็ก จังหวัดศรีสะเกษ มันเกิดการปะทะกันขึ้นอย่างหนัก และที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือ ทหารของเราสองนายได้รับบาดเจ็บ สอ.อนุชาติ กับพลพรชัย สองลูกผู้ชายจากแดนอีสานใต้ ที่กำลังยืนหยัดสู้เพื่อพวกเราทุกคนอยู่ตรงนั้น มาดูไทม์ไลน์กันเลยดีกว่าครับ ผมจะเล่าให้ฟังแบบนาทีต่อนาทีเลยนะ บอกตรงๆเลยว่ามันตึงเครียดมาก เรื่องมันเริ่มตอนบ่ายของวันนี้เลยครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกากับอีก 15 นาที ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองพันทหารราบที่ 13 ของเรากำลังปฏิบัติหน้าที่เฝ้าตรวจชายแดนตามปกติ อยู่ดีๆเลยนะคุณผู้ฟัง ทันใดนั้นฝ่ายกัมพูชาก็เปิดฉากยิงด้วยปืนเล็กเข้าใส่ที่มั่นของเราก่อนเลย เสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งภู แน่นอนครับว่าลูกผู้ชายไทยเมื่อถูกรุกรานถึงแผ่นดินเกิดแบบนี้ เราไม่มียอมอยู่เฉยแน่นอน ทหารของเราตอบโต้กลับไปทันที เป็นการตอบโต้ตามหลักการเพื่อปกป้องตัวเองและอธิปไตยของเรา แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิครับ ผ่านไปแค่ 1 นาที ย้ำว่าแค่ 1 นาทีเท่านั้น ตอน 14 นาฬิกากับ 16 นาที การยิงจากฝั่งโน้นก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก คราวนี้พวกเขาเล่นของหนักเลยครับคุณผู้ฟัง พวกเขาเอาปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง หรือที่พวกเราเรียกกันสั้นๆ ว่าปรส ออกมายิงถล่มใส่เรา ใช่ครับ ปรส อาวุธหนักที่ปกติเขาใช้ยิงทำลายรถถังนั่นแหละ คิดดูสิครับว่ามันตั้งใจยั่วยุเราขนาดไหน แต่ทหารไทยของเราก็ใจสู้สุดๆครับ ไม่มีใครถอยแม้แต่ก้าวเดียว ยังคงยิงตอบโต้อย่างกล้าหาญ ผลจากการปะทะที่ดุเดือดครั้งนี้ทำให้เราต้องสูญเสียกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บไป 2 นาย คนแรกคือสิบเอกอนุชาติเรือนคำจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 6 ครับ เขาทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการหน้า ถูกยิงเข้าที่ขาอาการค่อนข้างสาหัส ส่วนอีกนายคือพลทหารพรชัยจำปาจุม จากกรมทหารราบที่ 6 กองพันที่ 3 พลพรชัยโดนยิงเข้าที่หน้าอกครับคุณผู้ฟัง แต่โชคยังดีมากๆ ที่เสื้อเกราะกันกระสุนช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทันทำให้มีแค่รอยฟกช้ำอย่างรุนแรงที่หน้าอกเท่านั้น โอ้ย ฟังแล้วใจหายวาบเลย ตอนนี้ทหารกล้าทั้งสองนายของเราถูกลำเลียงออกจากพื้นที่ปะทะเรียบร้อยแล้ว ส่งไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโดนเอา ก่อนจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกันทรลักษ์เพื่อรับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่สุด ผมขอส่งกำลังใจไปให้พวกเขาทั้งคู่เลยครับ ลูกผู้ชายไทยนี่มันแกร่งจริงๆ พอเรื่องไปถึงหูผู้บังคับบัญชาระดับสูง ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ก็สั่งการลงมาทันทีเลยครับ ให้หน่วยในพื้นที่เตรียมความพร้อมขั้นสูงสุด และให้อำนาจในการปฏิบัติตามกฎการปะทะได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้น ปกป้องแผ่นดินของเราคือภารกิจที่สำคัญที่สุด การยิงปะทะกันดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนถึงเวลา 14 นาฬิกา 50 นาที เสียงปืนจากทั้งสองฝ่ายถึงได้สงบลง แต่สถานการณ์ตรงนั้นยังไม่น่าไว้วางใจเลยแม้แต่น้อยครับ ทหารของเรายังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ไม่มีการ์ดตกแม้แต่วินาทีเดียว คุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะ จากเวลา 14 นาฬิกา 15 นาที จนถึง 14 นาฬิกา 50 นาที มันเป็นช่วงเวลาแค่ 35 นาทีเท่านั้นเองนะ แค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆ แต่มันเดือดเสียยิ่งกว่าในหนังสงครามซะอีก ทีนี้มาดูสถานการณ์ล่าสุดกันบ้างครับ ตอนนี้มันเป็นยังไงต่อไป ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ยืนยันชัดเจนเลยว่า เมื่อเวลา 14 นาฬิกา 16 นาทีของบ่ายวันนี้ กำลังทหารของกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่ที่มั่นของทหารไทย บริเวณช่องภูผาเหล็ก และพลาญหิน 8 ก้อนก่อน ทำให้ฝ่ายไทยจำเป็นต้องยิงตอบโต้เพื่อเป็นการปกป้องตนเอง และยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธหนักอย่าง ปรส ด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้เสียงปืนจะสงบลงแล้วตั้งแต่ตอน 14 นาฬิกา 50 นาที แต่สถานการณ์โดยรวมยังคงมีความเปราะบาง และไม่มีใครคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก มันมีความเสี่ยงที่เหตุการณ์อาจจะลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ตลอดเวลา และด้วยความกังวลนี่แหละครับ ทำให้ทางการต้องตัดสินใจประกาศเรื่องด่วนที่สุดออกมา นั่นคือการสั่งอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนในพื้นที่ 4 จังหวัดทันทีครับ ได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ให้รีบเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ที่ได้มีการเตรียมการเอาไว้ตามแผนเผชิญเหตุ ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือ ผบ.ตร. ก็ได้สั่งการด่วนให้ตำรวจตระเวนชายแดน หรือ ตชด. และตำรวจภูธรจังหวัดในพื้นที่ ประสานงานกับกองทัพอย่างเต็มกำลัง เพื่อช่วยเหลือในการอพยพประชาชนให้เร็วและปลอดภัยที่สุด ทุกหน่วยงานตอนนี้ทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องชีวิตของพี่น้องคนไทย และปกป้องแผ่นดินของเราครับ ตอนนี้ชาวบ้านในหลายๆ พื้นที่ก็เริ่มทยอยเก็บข้าวของที่จำเป็น แล้วเดินออกจากบ้านของตัวเองแล้วครับ บางหมู่บ้านนี่แทบจะกลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามสิครับ ภาพของพ่อแม่ที่ต้องอุ้มลูกจูงหลาน แบกข้าวของเท่าที่จำเป็น วิ่งหนีเสียงปืนออกจากบ้านที่ตัวเองเคยอยู่อย่างสงบสุข มันเป็นภาพที่น่าใจหายจริงๆ นะครับ มีเสียงจากพี่น้องคนไทยในพื้นที่บอกมาว่า พวกเขายอมสละทุกอย่างได้ บ้านเรือน ทรัพย์สิน ไร่นา แต่สิ่งที่พวกเขายอมไม่ได้คือแผ่นดินไทย และขออย่างเดียวคือขอให้ทหารของเราปลอดภัย และจัดการเรื่องนี้ให้มันเด็ดขาดไปเลย พาอีกฝ่ายขึ้นมาบนโต๊ะเจรจา ให้รู้เรื่องกันไปเลย ว่าจะเอายังไง จะได้ไม่ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก ฟังแล้วมันจุกอกจริง ๆ ครับ สถานการณ์ ณ ตอนนี้ที่ผมกำลังเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอยู่ คือช่วงเย็นๆ การเฝ้าระวังยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นที่สุด ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม ผมจะรีบนำมารายงานให้ทราบทันทีเลยครับ เรื่องนี้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนเลยครับว่า ได้ให้ไฟเขียวทหารไทยในการตอบโต้อย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องตัวเองและอธิปไตยของชาติ เพราะที่ผ่านมาฝ่ายโน้นเขายั่วยุเรามาโดยตลอด ครั้งนี้ก็เช่นกัน เมื่อยั่วมาเราก็ต้องสู้เพื่อปกป้องเกียรติภูมิของเรา ผมได้คุยกับทหารผ่านศึกในพื้นที่ นักรบแห่งอีสานใต้ตัวจริง เขาบอกว่าจังหวะแบบนี้แหละที่เราต้องแสดงให้เขาเห็น ต้องสอนให้เขารู้จักคำว่าเกียรติ ถ้าเราไม่สู้ ถ้าเรายอม ต่อไปเราจะเสียเปรียบไปเรื่อยๆ เหมือนที่คนชายแดนเขาพูดกันง่ายๆ บ้านๆ เลยว่า ต้องยิงตอบกลับไปให้หนัก ไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนรุมอยู่เรื่อยๆ <laughs> นี่แหละครับ คือเสียงสะท้อนจริงๆ จากคนที่อยู่หน้างาน คุณผู้ฟังครับ พวกเราคนไทยคือเจ้าของแผ่นดินผืนนี้ ทหารที่อยู่ชายแดนเขากำลังสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านของเราทุกคน สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้ คือการส่งกำลังใจไปให้พวกเขา ขอให้ทหารทุกนายปลอดภัย ฟังแล้วขนลุกใช่ไหมครับ โอเคครับ ผมขอสรุปสถานการณ์ทั้งหมดอีกครั้งแบบสั้นๆ เลยนะ บ่ายวันนี้ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณภูผาเหล็ก จังหวัดศรีสะเกษ เกิดการปะทะกันอย่างหนัก โดยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่เราก่อน ทำให้ทหารไทยของเราต้องยิงตอบโต้ ส่งผลให้มีทหารของเราบาดเจ็บ 2 นาย และล่าสุดมีคำสั่งให้อพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย 4 จังหวัดชายแดนเป็นการด่วน ขณะนี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียด และต้องเฝ้าระวังกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตด่วนๆ เข้ามาอีก ผมจะรีบเอามาสรุปให้คุณผู้ฟังได้รู้ก่อนใครที่นี่เลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ เรื่องสำคัญแบบนี้เราต้องตามให้ทันครับ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไป ถ้าคุณอยากเห็นประเทศไทยของเราเข้มแข็ง และไม่ยอมให้ใครมารังแกครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ